เพราะจริงๆเวลาที่ผมจบม.3 ผมก็เลยบอกว่าอยากจะไปเป็นช่างก็จะมาสอบเข้าดอนบอสโก
การบอสโก
ไม่ผ่านครับพระคุณเจ้า <laughs> ดูสิ เข้าดอนบอสโกยังไม่ได้แล้วพระคุณเจ้า <laughs> แล้วม.5 มีโอกาสมาค่ายเยาวชนก็จะอยากจะเป็นพระสงฆ์เหมือนพ่อสุเทพเนี่ยไปบอกพ่อสุเทพพ่อครับผมเนี่ยอยากจะเป็นเณรเป็นพระสงฆ์ในอนาคตพ่อก็พูดขึ้นมาเลยทันทีไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับพ่อก็บอกว่าโอ้เธอเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นเซเลเซียน
ในเมื่อพ่อ อยู่ขอนแก่นเนี่ยพ่อก็มีความสัมพันธ์กับพวกพระมหาไถ่ด้วยเนาะแล้วก็เพราะเหตุใดจึงมาอยู่ราชบุรี
มหาไทยใช่ครับ
มาสังกัดราชบุรีมาเป็นพระสงฆ์ราชบุรีไม่โดนมหาไถ่ เรียกไปชวนไปมึง
อันนี้เรื่องนี้เล่ายาวนิดหน่อยนะครับพระคุณเจ้า
ยาวเลยยาวได้เรามีเวลาเนี่ย
ครับ <laughs> จริงๆพี่ชาย คนรองเนี่ยก็เป็นเณรมหาไทยแล้วก็อยู่จนถึงแสงธรรมเลยนะครับผมจำได้ว่าตอนผมอยู่ป.4 เนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมการถวายตัวครั้งแรกของเขาด้วยที่หนองคายแต่ไม่เคยคิดที่จะเป็นเณรเป็นพระสงฆ์เลยผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นและไม่เคยมีใครชวนผม เมื่อวานผมก็เล่าให้พระเจ้าฟังว่าสงสัยเป็นเพราะผมเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะดื้อแล้วก็ ไม่ค่อยเรียนผมจะเน้นเรื่องดนตรีกับกีฬาเป็นหลักครับก็จะเป็นนักกีฬาโรงเรียนเป็นนักดนตรีของโรงเรียนอะไรเงี้ยส่วนเรื่องเรียนเนี่ยพ่อแม่เป็นครูทั้งคู่ที่โรงเรียนก็ ผมเนี่ยเรียนตกต่ำที่สุดในชีวิตเนี่ยตอนอยู่ม.4 นะได้ 1.7 นะครับอันนี้ <laughs> ได้ 1.7 สอบตกด้วยนะครับ <laughs> ตกวิชาชีววิทยาซึ่งเป็นวิชาเอกที่พ่อผมจบจากบางแสนมา <laughs> ส่วนแม่สอนภาษาอังกฤษเนี่ย แต่จริงๆทั้งคู่ก็สอนภาษาอังกฤษด้วยผมเนี่ยเรียนกับแม่ได้เกรด1ครับพระคุณเจ้าถูกแม่ด่าแล้วด่าอีก <laughs> งั้นเป็นเด็กที่ไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนจะเล่นมากกว่างั้นผมก็ไม่เคยคิดที่จะเป็นเณรแต่ปรากฏว่าตอนอยู่ม.5 เนี่ยเรียนจบม.5 แล้วได้มีโอกาสไปเข้าค่ายเยาวชนระดับชาติพ่อจวัดส่งไปนะครับส่งไปแล้วก็เป็นค่ายเยาวชนที่พิเศษมากๆจัดโดยคุณพ่อสุเทพช้อนทองแล้วก็ซิสเตอร์จันทนาของพระฤทัยซิสเตอร์นิพาของผู้รับใช้นะครับจัดที่หาดพระฤทัย มาที่บ้านสวนยอแซฟและมาจบที่บ้านโป่ง เป็นค่ายที่ยาวและในระหว่างนั้นผมก็เกิดความรู้สึก เห็นถึงแบบอย่างของเซเลเซียนโอ้นี่ต้องพูดถึงเซเลเซียนเยอะๆหน่อย มีความหลังกับเซเลเซียนเยอะเพราะจริงๆเวลาที่ผมจบม.3 ผมไม่อยากจะอยู่บ้านไงเพราะว่าที่บ้านพ่อผมเคร่งครัดผมก็เลยบอกว่าอยากจะไปเป็นช่างก็จะมาสอบเข้าดอนบอสโก
การบอสโก
ไม่ผ่านครับพระคุณเจ้า ดูสิ เข้าดอนบอสโกยังไม่ได้แล้วพระคุณเจ้า ก็กลับไปเรียนม.4 แล้วม.5 มีโอกาสมาค่ายเยาวชนก็จะ อยากจะเป็นพระสงฆ์เหมือนพ่อสุเทพเนี่ยทำงานกับเยาวชนเป็นเซเลเซียนไปบอกพ่อสุเทพพ่อครับผมเนี่ยอยากจะเป็น เณรเป็นพระสงฆ์ในอนาคต พ่อก็พูดขึ้นมาเลยทันทีไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับพ่อก็บอกว่าโอ้เธอเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นเซเลเซียน ผมก็อ้าว มองหน้าพ่อสุเทพช้อนทองแกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปแนะนำให้รู้จักกับอธิการบ้านเณรเล็กซึ่งในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเป็นจังหวะที่ คุณพ่อสิริพงษ์จรัสศรีตอนนั้นเป็นอธิการบ้านเณรเล็กนะครับมาเป็นวิทยากรพอดีเลยและแกก็แนะนำให้ผมรู้จักผมก็ไปสมัคร นะไปสมัครตอนนั้นผมก็ไม่รู้ระบบอะไรหรอกว่าจะเป็นพื้นเมืองเป็นนักบวชเป็นเซเลเซียนหรือว่าเป็นเยซูอิตรู้แต่ว่าอยากจะเป็นเณรและเป็นพระสงฆ์ก็สมัคร คุณพ่อเขาไม่ได้ถามอะไรผมมากนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนถามว่าพ่อแม่อนุญาตไหมผมก็ว่าเดี๋ยวผมโทรไปผมก็โทรไปเลยโทรไปถามว่าพ่อแม่ว่าเห็นด้วยไหมที่ผมจะเข้ามาเณรแม่บอกโอ้รีบไปเลยลูก <laughs> ดีใจที่ผมจะได้ไปอยู่บ้านเณรนะครับผมก็โทรเสร็จก็คุยกับพระคุณเจ้าสิริพงษ์ในตอนนั้นท่านก็รับเลยท่านก็บอกว่าไปทำเรื่องย้ายมาผมก็กลับไปที่ชุมแพแล้วก็ทำเรื่องย้ายออกจากโรงเรียนที่นู่นแล้วก็เดินทางคนเดียวเลยนะครับไม่เคยเดินทางเพราะว่าปกติไม่ได้ไปไหนเดินทางขึ้นรถทัวร์มาถึงที่หมอชิตนะครับแล้วก็ไปสายใต้แล้วก็นั่งรถจากสายใต้76ผมจำได้นะครับไปที่ราชบุรี แล้วก็ได้เป็นเณรที่ราชบุรี พี่สาวผมถาม พระคุณเจ้าสิริพงษ์ว่าทำไมถึงรับผมทั้งที่รู้ว่ามาจากต่างสังฆมณฑล ท่านตอบว่านึกว่ามันจะบวชไม่ได้
<laughs> ที่รับเพราะมันจะบวชไม่ได้
<laughs> ก็เลยรับมาอย่างนั้นอย่างนั้น ครับแต่เผอิญบวชได้ก็เลยต้องสังกัดอยู่ในราชบุรีครับคุณเจ้าเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อ โอ้โหน่าสนใจมาก